รู้ข่าวร้อนดาราดังก่อนใครกับ SMS ข่าวดารา newsplus ทดลองใช้ฟรี 15 วัน สมัครง่ายๆเพียงกดดอกจัน 426 4823 3111 แล้วโทรออก
ครับ
ก่อนอื่นถามเรื่องละครเรื่องนี้ก่อนเห็นว่าเล่นเป็นตัวเอกด้วยค่ะเป็นไงคะ
ครับ ครับก็ในเรื่องมีตัวเอกอยู่หลายตัวนะครับก็ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับก็คือรับบทเป็นแก้วครับซึ่งในเรื่องก็จะเป็น นักมวยแล้วก็เป็นโจร
ต้องไปฝึกซ้อมมวยด้วยหรือเปล่า
ใช่ครับก็ เรา เมื่อก่อนเราเคยชกมวยมานะครับครับแต่ว่า เราก็ต้องมารื้อฟื้นนะครับเพราะว่าเคยต่อยตั้งแต่ตอนเด็กๆแต่ว่า เราก็ต้องไปดูว่าในยุค 2500 เนี่ยนักมวยเขาแต่งตัวกันยังไงแล้วเขา ท่าทางหรือว่าบุคลิกเขาเปลี่ยนแปลงไปจากมวยปัจจุบันยังไงอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะแล้วก็มีกระแสมาขอเข้าข่าวเลยว่ามีกระแสมาว่าโตโน่อะจะโดนกันอะแซงหน้า
เหรอครับ
อืม
ผมไม่เคยแซงหน้ากันครับ
อืม
ครับดังนั้นก็ไม่แปลกครับที่กันจะแซงหน้าผม
รู้สึกไง รู้สึกไงกับข่าวนี้
ไม่ได้รู้สึกอะไรครับผมไม่เคยได้ยิน คือ ผมดีใจเลยนะครับถ้าน้องผมจะมีงานที่ดีๆนะครับแล้วก็มีคนรักเยอะๆครับดีใจกับเขาด้วยครับแล้วผมก็ไม่เคยแซงหน้าเขาอยู่แล้วครับ
เหมือนเขาจะขึ้นแท่นลูกรักคุณบอยคนใหม่ครับ
อืม ใช่ แล้วขึ้นแท่นลูกรักคุณบอยคนใหม่ด้วยเพราะจากที่หลายคนมองว่าโตโน่เป็นลูกรักคุณบอย
ครับ ผมไม่เคยมองว่าผมเป็นลูกรักคุณบอยนะครับแล้วก็ผมไม่เคยคิดว่า ตัวเองดีกว่าใครเลยนะครับผมมีความสุข กับงานที่ผมได้ทำทุกวันนี้กับโอกาสที่ผมได้รับผมก็มีความสุขแล้วครับ ครับผมไม่ได้คิดว่าผมจะต้องไปแข่งกับใคร
แล้วอย่างเรื่องนี้ล่ะคะแฟนคลับอะไรเงี้ยจะมีการแบบทะเลาะกันว่ากันอย่างงี้โตโน่อย่างงี้อะไรเงี้ย
พอเล่นละครด้วยกันแล้วชิน
ใช่พอเล่นด้วยกัน
ว่าใครจะเด่นกว่าประมาณเนี้ย
อืม
อ๋อผมคิดว่า แฟนคลับเขามีวิจารณญาณนะครับแล้วผมก็คิดว่าคนดูเขา ไม่รู้ครับคือใครจะเอาไปทะเลาะกันหรือใครจะเอาไปคิดยังไงก็ เรื่องของเขาแล้วกันครับแต่ว่าผมมีหน้าที่ทำให้คนดูเขามีความสุขกับงานที่ผมได้ทำครับ
มีข่าวว่าดังแล้วแบบว่า เรื่องเยอะขึ้น
ยิงเรื่องเยอะขึ้น
ครับ
อะไรอย่างนี้
อะไรอย่างงี้อืม
ครับก็ เวลาคนที่ดัง ผมไม่ได้คิดว่าตัวเองดังนะครับแต่ว่า เวลาคนที่หยิ่งหรือว่าลืมตัวก็ไม่รู้หรอกครับว่าตัวเองหยิ่งหรือว่าลืมตัว
แล้ว
แต่ว่าสำหรับตัวผมเอง ผมว่าผมโชคดีที่มีทีมงานคอยบอกหรือคอยสอนนะครับ ครับซึ่ง ส่วนเรื่องที่ว่าคนอื่นเขาจะว่ายังไงก็ห้ามเขาไม่ได้ครับ
อย่างตุ๊กกี้ล่ะคะเรื่องตุ๊กกี้อย่างเงี้ยจบหรือยัง
ครับ ผมไม่เคยมีปัญหากับเรื่องตุ๊กกี้นะครับครับแล้วผมก็เลย ไม่ได้สนใจเลยว่า จะจบหรือไม่จบ นะครับเพราะว่าผม ผมไม่ได้คิดว่าเป็นผมนะครับและพี่ตุ๊กกี้เขาก็ไม่ได้บอกว่าเป็นผมไม่ใช่เหรอครับ ครับแต่ว่าก็คนก็เอาไปคิดกันเองถูกไหมครับ
ใช่มีคนคิด
ครับดังนั้นผมก็เลยคิดว่าใครอยากพูดอะไร หรือว่าเชื่ออะไรเนี่ย ผมไม่สามารถเปลี่ยนความคิดหรือความเชื่อของแต่ละคนหรือปากของคนได้หรอกครับปากคนไม่รู้มีกี่ปากอยากพูดอะไรก็ได้ แต่สิ่งหนึ่งที่เรารู้แล้วเราก็ทำได้คือเรารู้ว่าเราเป็นคนยังไงแล้วก็กำลังทำอะไรอยู่ครับ
รู้สึกยังไงบ้างคะกับที่เราเป็นเด็กใหม่แล้วมีกระแสแบบนี้เข้ามากับเราเยอะมากมีผล
อืมเยอะแยะมากมายอะไรอย่างเงี้ย
กับเรายังไงบ้าง
ไม่มีผลกับ คือมีผลนะครับกับว่าบางครั้งเรา ก็รู้สึกเสียใจแล้วก็เสียความรู้สึก กับข่าวที่ เราไม่ได้ทำ เรารู้สึกผิดหวังเพราะว่า เราเชื่อมั่นมาตลอดว่า ความจริงใจมันคือสิ่งที่ดี นะครับแต่บางครั้งเวลาเรามาได้ยิน สิ่งที่ คนมาพูดว่าเราทำซึ่งเราไม่ได้ทำเราก็เสียใจแต่ว่า เป็นธรรมดาครับผมคิดว่าเราห้ามปากคนไม่ได้อย่างที่ผมบอกนะครับซึ่งแล้วจะให้ผมเปลี่ยนแปลงตัวผมเองผมก็คงทำไม่ได้ นะครับดังนั้นผมก็มี สู้ผมมีความสุขกับงานที่ผมได้ทำแล้วก็ กับความเชื่อที่ผมมีอยู่ดีกว่าว่า ผมเชื่อว่าจริงใจคิดยังไงพูดอย่างนั้นบริสุทธิ์ใจ ในสิ่งที่เราทำผมคิดว่ามันดีที่สุดแล้วครับ
ท้อไหมคะ ท้อไหม
ไม่ท้อครับเพราะว่า ผมรู้ว่าผมทำเพื่อใคร นะครับผมเข้ามาตรงนี้ผมทำงานได้เงินคุณแม่ผมน้องสาวผมสบายขึ้นถ้าผมจะต้องมาเจอกับข่าวที่มันกดดันผมหน่อย ผมทนได้ครับ
ให้กำลังใจตัวเองยังไงคะ
ตอนแรกเราก็ต้องมองก่อนนะครับว่าข่าวที่เขาพูดถ้ามันเป็นข่าวที่ไม่ดีเนี่ยเราได้ทำจริงไหม อย่างถ้าเกิดว่ามีคนบอกว่าผมหยิ่ง ถ้าผมหยิ่งจริงหรือว่าเปลี่ยนไปจริงเนี่ยผมควรจะต้องปรับปรุงตัวเองนะครับแต่ถ้าเรา ถามกับคนรอบข้างหรือว่า ถามกับพวกพี่ๆก็ได้ว่าผมนิสัยแย่ไหมหรือว่าอะไรยังไงถ้าพวกพี่บอกมาว่าผมแย่ผมก็ควรคิดดูว่า ผมดีหรือผมไม่ดียังไงนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเรารู้ว่าเราทำอะไรอยู่ดังนั้นผมก็เชื่อว่า เราก็ควรมั่นใจกับสิ่งที่เราคิดหรือว่าเราทำครับ
ข่าวที่ผ่านมามันไม่ทำให้เรา
มันไม่บั่นทอนจิตใจครับแต่ว่าถามว่าเราผิดหวัง กับคนกับคำพูดคนไหมเราผิดหวังเพราะว่าเราบริสุทธิ์ใจแล้วเราก็ มีแต่ความ หวังดีในงานที่เราอยากให้มันมีความสุขแต่ว่าอย่างที่ผมบอกครับ สังคมมีคนอยู่หลายแบบ ทุกคนแต่ละคนมีทั้งด้านดีและด้านไม่ดีผมเองก็ไม่ใช่คนดี นะครับผมก็มีทั้งดีแล้วก็ไม่ดี ดังนั้นใครจะคิดอะไรหรือว่าจะพูดอะไรเนี่ย เป็นความคิดของแต่ละคนแต่อย่างหนึ่งที่ผม เชื่อว่าเราควรจะทำ คือไม่ว่าเวลาเราจะพูดหรือจะทำอะไรถ้ามันทำให้คนอื่นเขาเสียใจ หรือเขาผิดหวังเราก็ไม่ควรทำนะครับ
พูดถึงเรื่องความรักนิดนึงกับ
ใช่เป็นไงบ้างช่วงนี้หัวใจสีชมพูหรือยัง
เป็นไงบ้างหัวใจ
ครับหัวใจผมสีชมพูมานานแล้วครับแต่ว่าเพียงแค่ว่าผมยังไม่มีแฟนแค่นั้นเองครับ ครับ ครับ
แล้วกับวิว อะยังบอกว่าเป็นพี่น้องเหมือนเดิมหรือเปล่าหรือว่า
เป็นพี่น้องกันมานานแล้วครับครับไม่คืองานตอนนี้เรางานหนักนะครับก็ไม่มีเวลาจะ ไปจีบสาวนะครับที่ทำได้ก็อาจจะจีบนักข่าว
เอ
นะครับ
อ๋อ
อ
ผมล้อเล่น
ไหนคนไหนคนไหนคนไหน
เป็นยังไงเป็นยังไง
สเปคยังไง
ครับ สเปคก็ถามซอกแซกเก่งๆ
เออ
ผมหลอกเล่นผมหยอกเล่นครับก็คือ
ดูชมพูใช่ไหม
ไม่ใช่นั่นฝั่งนี้
ตั้งใจทำงานหาเงินให้แม่ก่อนดีกว่าครับ
ตะกี้เอบอกว่าเราอ่ะเป็นเกือบจะเป็นสเปคแล้ว
อืม
ใครพูดครับ
เอก
เอ
นางเอกของเรื่อง
แต่อย่าลืมนะครับว่ามีคำว่าเกือบอยู่แสดงว่าผมต้องมีจุดไหนที่
ยังไม่ใช่
ไม่เป็นผลดีกับคุณผู้หญิงก็ได้
อ่า
ครับ
แล้วในชีวิตจริงมีเหมือนในละครหรือเปล่า
คืออะไรครับโจรคนโจรไม่เคยเป็นโจรครับ
ไม่ใช่ สามรุมหนึ่งเงี้ย
บทบาท บทบาทที่ต้องแย่งชิง
สามคนแย่งรัก
โอ้โหสามลุม
ผู้หญิง ที่ต้องแย่งชิงผู้หญิงคนเดียวมีไหมครับ
เราก็เคยนะครับที่แบบว่าเราไปชอบผู้หญิงแล้วก็มีคนที่เขาชอบเหมือนกัน
อืม
ครับแต่ว่าเราก็ต้องดูว่าใครมาก่อน
อ่า
ใครมาหลังหรือว่าผู้หญิงเขารักเราไหมนะครับก็ต้องดูก่อนครับ
อย่างเอกนี่สเปคไหมอะครับ
อย่างเอกนี่สเปคไหม ให้ผมตอบแบบดาราหรือคนปกติ
เอาคนปกติเนี่ยแหละ
ปกติ
สำหรับผมแล้วนะครับตั้งแต่ผมเข้าวงการมา ไม่ว่าจะเป็นนางเอกหรือว่าตัวร้ายผมรู้สึกว่าเป็นสเปคของผมหมดเลย คือผมรู้สึกว่าเขาสวยหมดเลยนะครับก็คือน่ารักดูไปก็สบายตา นะครับแต่ว่าผมก็ไม่เคยคิดว่าผมจะไปจีบเขามาเป็นแฟนหรือว่าอะไรครับ ครับ
กลัวชูไหมอะถ้ามาได้หมดเลยอย่างเงี้ยชอบหมดเลย
ครับ คนเรามองว่าผู้หญิงสวยเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าจะเจ้าชู้ไม่เจ้าชู้นะครับก็เขาสวยไม่งั้นเขาก็ไม่ได้มาเป็นดาราหรอก
กลัวไหมว่าคนจะมองว่าเป็นคาสโนวามือใหม่
อัตโนว่ามือใหม่ ไม่กลัวหรอกครับเพราะว่าผมดูจาก ฐานะหรือว่าสภาพของผมตอนนี้แล้วผมคิดว่าผมไม่น่าจะเป็นคาสโนวาได้นะครับผมเป็นของผมอย่างนี้ดีแล้วครับ